เอาเช็คเช็ค เช็คระบบเครื่องใช่เลย ลองให้ลูกค้า
กำลังสูงแห่งแห่งเดียว
กำลังแห้งดี
ก็ใช้ตู้แต่
เบียดสิบห้า
หนึ่งคนหนึ่งเบสสิบห้า
ทิวไผ่ปลิวสวัยปลายไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝน กลิ่นต้นต้นใบข้าวลู่ลมทั่วทุกคนแห่ง ลมพัดนาข้าว
เครื่องมือหนึ่งบ่ปกติเลย
ใบข้าวเขียวเอ็นลูไปมากระจับจอกแหนผักตบชวาปะปน
ลองก่อนเราต้องเช็คเครื่องก่อนครับเพื่อไปให้ลูกค้าเราต้องเช็คก่อน
กันไกลเมื่อยอด
ถ้าเป็นเครื่องมือหนึ่งแล้วก็ต้องไปเช็คก่อนลองก่อนเพื่อความ
น้ำพริกผัก
ตัวนี้กำลังขับที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบวัตต์
โล โลหนึ่งสองสามสี่ อ่ะโลอ่ะโลโลหนึ่งสองสามทดสอบ
สิถือให้ก็ได้
จะเปลี่ยนเบอร์ อ่ะแล้ว เป็นเบอร์สามตัวนี้ จะสั่นแน่ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเหรอเหรอ เหรอหนึ่ง
มากินน้ำพริกผักบุ้ง เสียงของส่งข่าวว่าเจ้าไปจากไปจากอยู่กรุงปล่อยให้พี่ช้ำ
นี่
มีแต่ส่งด้วยหน่อยเนาะ ทางนั้นหวะ เด้ทางนั้น สองพัดลม